สวัสดีค่ะ JK โนพาทุกท่านมารับชมกับบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ เนื้อที่กว้างบรรยากาศดีค่ะ อยู่ติดถนนกลางหมู่บ้านนะคะ เป็นบ้าน 2 ชั้นมีระเบียงกว้างๆเลยนะคะ ชมวิวชมบรรยากาศได้ค่ะทุกท่าน ตัวบ้านก็มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดนะคะ พื้นที่บ้าน 152 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างๆนะคะ ตัวบ้านหลังนี้มี 5 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเลยนะคะ พร้อมทั้งชั้นบนนะคะ ยังมีระเบียงสำหรับการชมวิวยืนรับบรรยากาศนะคะ ราคาเพียง 1,890,000 บาทเท่านั้นค่ะ ทั้งบ้านและที่ดินนะคะ อยู่ในเขตของชุมชนค่ะ เดินทางสะดวกสบายอยู่ภายในหมู่บ้านเลยนะคะ เพื่อนบ้านแน่นหนาค่ะ แต่ไม่แออัดนะคะ เพราะบ้านหลังนี้พื้นที่กว้างค่ะ 152 ตารางวา อยู่ที่โนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะ ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ นี่เป็นจุดระเบียงชมวิวนะคะ ก็จะเห็นเพื่อนบ้านนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมบ้านได้นะคะ โทรนัดหมายกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ ทางด้านของผู้ขายนะคะ มีบริการพายื่นกู้ดูแลสินเชื่อให้ด้วยนะคะ ติดต่อโทรไปคุยปรึกษากันก่อนได้เลยค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจสำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ